ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูในวันที่ 2 มกราคมปี 2568 ในเวลา 2 ทุ่ม 12 นาทีเป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงประมาณ 20 มกราคมปี 2568 เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธนะครับโคจรเข้าสู่กลุ่มดาวราศีธนู ดาวพุธเข้าสู่กลุ่มดาวราศีธนูนั่นคือจุดเกิดของท่านนะฮะชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับแรงอิทธิพลนะฮะบวกจากดาวพระพุธนะฮะดาวพุธเป็นตัวแทนของการสื่อสารการเรียนรู้การคิดเชิงตรรกะและพาณิชย์การค้าการขายดังนั้น ราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นราศีที่เน้นในเรื่องของความรู้ปรัชญาและการแสวงหาความจริงการพัฒนาจิตวิญญาณ เมื่อดาวพุธยกเข้าสู่กลุ่มดาวราศีธนูนะฮะผมมาผสมผสานนะครับ ทำนายดวงชะตาให้กับท่านนะฮะในวันนี้นะครับนะมันจะสื่อถึง อะไรได้บ้างนะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นในด้านของการงานดาวพุธที่เข้ามาอยู่ตรงนี้จะช่วยเพิ่มพลังงานความคิดสร้างสรรค์และทักษะการสื่อสารนะฮะการงานที่เกี่ยวข้องกับการเขียนการสอนการให้คำปรึกษาการเจรจาทางธุรกิจจะโดดเด่นงานที่ต้องใช้คำพูดเป็นพิเศษจะโดดเด่นเป็นพิเศษหากคุณทำงานด้านการตลาดหรือการขายการติดต่อสื่อสารจะราบรื่นมากขึ้นด้วยวาจาของคุณนะครับจะดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับมีโอกาสมีรายได้จากการทำธุรกิจหรือการเจรจาที่เกี่ยวข้องกับความรู้หรือใช้ทักษะเฉพาะตัวเป็นช่วงที่คุณควรระวังบ้างในเรื่องของ การใช้จ่ายที่มากเกินไปโดยเฉพาะในเรื่องของการเดินทางการศึกษาการพัฒนาตัวเองก็ได้นะในด้านช่วงนี้เนี่ยการสื่อสารกับคนที่รักและครอบครัวจะดีขึ้นนะครับจะมีความชัดเจนและมีความอบอุ่นมากขึ้น หากมีการขัดแย้งนะฮะก่อนหน้านี้ช่วงนี้เป็นช่วงเหมาะแก่การเจรจาปรับความเข้าใจนะครับ ยังมีโอกาสนะฮะพบคนที่มีมุมมองทางปรัชญาและความคิดที่เข้ากันได้เป็นช่วงที่ดาวพุธในราศีธนูมักส่งเสริมพลังงานด้านจิตใจนะฮะทำให้รู้สึกสดใสและมองโลกในแง่ดี แต่ควรระวังอาการปวดศีรษะหรือความเครียดจากการใช้ความคิดมากเกินไป คำแนะนำในช่วงนี้นะครับราศีธนูเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องพัฒนาตัวเองนะฮะใช้ช่วงนี้เพื่อพัฒนาความรู้โดยเฉพาะในด้านของปรัชญาศาสนาหรือภาษาหรือการศึกษาต่างๆการเสริมดวงในการทำบุญก็อาจจะต้องถวายหนังสือหรืออุปกรณ์การเรียนเพื่อเสริมพลังของดาวพุธการปรับนะฮะการสื่อสารหากมีเรื่องที่จะต้องเจรจาสำคัญนะฮะช่วงนี้เหมาะแก่การนำเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆแต่ข้อระวังดาวพุธนะฮะในราศีธนูอาจจะมีเหตุการณ์ให้ความคิดเร็วหรือเร่งด่วนเกินไปนะฮะ และระวังการตัดสินใจที่ไม่ได้วิเคราะห์อย่างละเอียดนะฮะดาวพุธยังเป็นดาวเจ้าเรือนที่7นะครับนั่นคือคู่ครองความสัมพันธ์นะฮะภพที่10นั่นคือเรือนการงานเกียรติยศ การโคจรมาอยู่เรือนที่1ของราศีธนูนั้นมีผลกระทบที่ลึกซึ้งนะฮะและน่าสนใจตามหลักโหราศาสตร์ ดังนี้ด้วยภพที่7คือคู่ครองความสัมพันธ์ส่วนตัวการเจรจาธุรกิจการสร้างมิตรภาพภพที่10หมายถึงการงานเกียรติยศชื่อเสียงสถานะทางสังคมนะฮะฉะนั้นเมื่อเจ้าภพทั้งสองโคจรมาอยู่จุดที่1ที่แปลว่าตัวตนบุคลิกภาพจะทำให้พลังความสัมพันธ์ และการงานมุ่งเน้นไปที่ตัวคุณเอง เป็นช่วงดวงชะตาที่คุณอาจจะกลายเป็นจุดสนใจในความสัมพันธ์นะครับหรือคนรอบตัวหรือคู่ครองอาจมองคุณว่าเป็นผู้มีอิทธิพลหรือเป็นที่พึ่งพิงได้ มันแปลอย่างหนึ่งว่าพันธมิตรทางธุรกิจในช่วงนี้มีโอกาสได้เจรจาหรือสร้างความร่วมมือที่เป็นประโยชน์สูงการปรับตัวคุณจะสื่อสารหรือเจรจาได้ดีขึ้นในความสัมพันธ์แต่ควรระวังการเป็นฝ่ายควบคุมมากเกินไป ในช่วงนี้การงานนะฮะการงานคุณอาจจะได้รับการยอมรับในวงงานในสายงานในสายอาชีพหรือมีโอกาสแสดงศักยภาพตัวของตัวคุณเองมากขึ้นที่เกี่ยวกับงาน ใครที่ตกงานมีโอกาสได้งานใหม่นะฮะหากคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการเจรจาการตลาดหรือการสื่อสารจะมีความสำเร็จโดดเด่นนะฮะ คุณจะมีแรงจูงใจในการผลักดันตัวเองไปสู่เป้าหมายใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยในช่วงนี้ คุณจะมีเสน่ห์และน่าเชื่อถือในสายตาคนอื่น สื่อสารสิ่งที่ต้องการให้ชัดเจนนะฮะการที่ดาวพุธอยู่ตรงนี้ยังส่งผลให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ชัดเจนปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้ง่าย ข้อดีที่โดดเด่นนะครับการเจรจาสำเร็จนะครับมีคนให้เครดิตให้การยกย่องความสามารถนะฮะแล้วก็ การเจรจาเรื่องความรักการงานช่วงนี้นะคุณสามารถจะโน้มน้าวผู้อื่นได้ดีโอกาสทางธุรกิจคุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการตลาดหรือเกิดธุรกิจใหม่หรือจะมีโอกาสการขยายตัวหรือพัฒนาทักษะใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิต ข้อควรระวังความมั่นใจมากเกินไปนะฮะดาวพุธเนี่ยที่อยู่ในจุดที่หนึ่งจะทำให้คุณพูดหรือแสดงออกมากเกินไปจนดู เป็นการ ควบคุมหรือเป็นลักษณะของ มันมั่นใจมากเกินไปนะอันนี้ต้องไปดูเอาทีนี้เนี่ย ความสัมพันธ์นะระวังการขัดแย้งในความสัมพันธ์จากการสื่อสารที่ผิดพลาดบ้างนะอาจจะมีอาการเครียดหรือปวดศีรษะจากการทำงานหนักหรือคิดใช้สมองคิดมากอะไรอย่างเงี้ยข้อควรระวัง ฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงที่ดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับก็ยังโคจรนะฮะ อยู่ในราศี คือจะเข้าราศีมีนวันที่28มกราคมนั้นดาวศุกร์ก็อยู่ราศีกุมนะฮะ พอดาวศุกร์อยู่ราศีกุมเนี่ยก็ร่วมกับพระเสาร์อยู่นะในช่วงเดือนนี้ไปจนถึงวันที่28นั้น คุณก็ อาจจะต้องระวังรายจ่ายบ้างเพราะว่าพระศุกร์ไปร่วมพระเสาร์เป็นคู่ศัตรูนะครับหรือบางคนเนี่ยนะฮะดาวลาภะมันก็ร่วมกับเงินนะฮะอาจจะเกิดผลประโยชน์ทางการเงินบางอย่างหรือมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเกิดขึ้น นับจากนี้ไปเนี่ยเลขทะเบียนบ้านเลขทะเบียนรถนะฮะเลขอายุแม่พศเกิดแม่ให้โชคบางคนมีความโชคดีได้ของใหม่เข้าบ้าน นะครับก็จะเกิดขึ้นได้ ดาวมหาอุดเนี่ยอย่างดาวศุกร์เนี่ยนะฮะจะย้ายเป็นมหาอุดในวันที่28เป็นต้นไปนะฮะอยู่ในจุดที่4อยู่ในจุดพันธุเขาเรียกว่าลาภะพันธุนะครับ นะโชคดีเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์อาจจะเกิดขึ้นก่อนวันที่1เมษายนนะครับ แล้วก็ในดวงชะตาเนี่ย ดาวอริก็ร่วมการเงินแปลว่าจะมีรายจ่ายกับบริวารสัตว์เลี้ยงลูกหลานหรือแม้รายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเรานะฮะจะเกิดขึ้นได้ด้วย อันนี้เป็นน้ำหนักของดวงชะตาน้ำหนักของดวงดาวนะฮะที่มาแปลให้ฟังนะครับทายรวมๆนะทางช่อง TikTok Facebook YouTube เนี่ยเป็นการทายเฉพาะดาวจรไม่ได้ดูดาวในพื้นดวงเดิม ก็คือไม่ได้ดูวันเดือนเกิดปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดและสถานที่เกิดเพราะแต่ละคนมันแตกต่างนะครับวิถีชีวิตมันเลยแตกต่างเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์นะครับของ แฟนคลับที่มาดูดวงกับผมนะครับเนี่ยสิ่งที่อาจารย์ทำนายเกิดขึ้นหลายเรื่องนะครับตรงมากคำแนะนำต่างๆจะนำไปทำตามขอบพระคุณค่ะคนนี้บอก เคยดูกับอาจารย์แล้วครั้งหนึ่งนะฮะเป็นจริงหมดเลยเลยกลับมาดูอีกรอบคนนี้บอกนี่ทายไปแล้ว อันนี้ไม่ได้ถามอะไรเลยนะทายแบบไม่ได้ถามคือทายไปก่อนอยากขออาจารย์ยืนยันว่า ลัคนานี้จริงไหมคือมันตรงมากเดือนมิถุนาจะไปอังกฤษค่ะ15วันและกำลังดูใจพ่อม่ายต่างชาติอยู่ค่ะ คือเวลาดูดวงเนี่ยเราจะเน้นสถิติในการทายเนี่ยคนนี้ได้คลิปไปบอกสิ่งที่อาจารย์ทำนายมันเกิดขึ้นหลายเรื่องตรงมาก คนนี้เนี่ย คุณหมอแม่นมากๆครับขอบคุณมากๆครับเนี่ยอันนี้ดูแบบคลิปเสียงก็มีนะดูแบบคุยสดก็มีชื่นชมการทำนายมากๆค่ะตรงมากคนนี้บอกเกิดอุบัติเหตุตรงตามคำพยากรณ์ในวันที่26เดือนนี้ประมาณนี้กำลังทำเรื่องกู้บ้านค่ะอาจารย์ตรงมากถามอีกนิดครับเหตุการณ์จะเรียงลำดับข้อเป็นข้อๆเลยไหมแต่ผมยอมรับว่าอาจารย์เหตุการณ์ที่ผ่านมาเป็นอย่างที่อาจารย์ทำนายไว้เลยครับสองเรื่องตำแหน่งผมได้มาแล้วเมื่อต้นปีแสดงว่าไม่มีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ทำนายแม่นมากครับขอบคุณอาจารย์อีกครั้งครับ ก็คือเราทายเป็นข้อๆประมาณ25ข้อถึง30ข้อเป็นภาพรวม1ปีว่าจะเกิดอะไรบ้างภายใน1ปีเป็นเรื่องเด่นๆนะครับดูเฉพาะเหตุการณ์บุญและกรรมที่จะเกิดขึ้นในปีนั้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้ถามเวลาดูดวงก็คือยังไม่ได้บอกข้อมูลอะไรบอกแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดคือใครอยากดูดวงเชิงสถิติเนี่ยนะครับมาดูกับผมถึงผมมาเป็นคนศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุ12นะครับแต่ก็มาจริงจังตอน เรียนจบมหาลัยแต่ก็ศึกษามา20กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็ดูดวงมาเยอะแล้วเก็บสถิติต่างๆมามากมายนะครับสำหรับท่านใดบางคนเนี่ย คือ เป็นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับคือเขาแบบว่าอยากจะสร้างเงินด้วยตัวเองนะครับเขาก็อยู่กับสามีต่างชาติเนี่ยบางคนเนี่ยเขาก็มาเรียนคอร์สโหราศาสตร์คอร์สออนไลน์อย่างเงี้ยนะฮะบางคนเนี่ยเอาไปสร้างรายได้ได้ 6-7 หลักต่อเดือนเลยนะสำหรับท่านใดสนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์คอร์สเนี่ยมันผมกลั่นกรองมาเอาเฉพาะที่ทำนายได้จริงที่ผมใช้มาแล้วก็เป็นประสบการณ์ก็กลั่นกรองทั้งบทกลอนนะทั้งองค์เกณฑ์ต่างๆนะฮะสิ่งที่จะทำให้เราพยากรณ์ดวงได้และพัฒนาต่อยอดได้คือลูกค้าต่างประเทศเนี่ย มีจำนวนมากผมมีทุกจังหวัดเลยนะแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องสร้างตัวตนก็ได้เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งอยู่ต่างประเทศเนี่ยเขาดูดวงให้ฝรั่งเพียงแค่คนเดียว ฝรั่งคนนั้นเขาไปบอกเอาดวงแฟนเขาญาติเขามาดูญาติเขาไปบอกเพื่อนเขาอีกคือผ่านไป3เดือนเนี่ยรายได้เขา 6-7 หลักต่อเดือนถ้าท่านใดสนใจคอร์สเงินล้านนะคอร์สโหราศาสตร์ประยุกต์สร้างเงินล้านด้วยองค์ความรู้การลงทุนสินทรัพย์แบบความรู้เนี่ยจะอยู่กับเราและผลิตเงินให้เราตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นวิชาโหราศาสตร์นะท่านใดอยากจะเรียนนะครับตั้งแต่ไม่มีความรู้เลยเลือกเวลาเรียนเองได้เรียนได้ซ้ำตลอดชีวิตจนกว่า Facebook จะปิดนะครับวันนี้สวัสดีครับ